ไปโฮมสเตย์แล้วก็ ขี้เยี่ยวแล้วก็กลับ
ไปฝากของเหรอ
ฮะ
ฝากของเนี่ย
จะได้บอกถูกว่าที่นี่มีโฮมสเตย์สวย
เขาเก็บยังไงเขาเก็บยังไงกัน
สะอาด ก็เป็นเหมือนโรงแรมอ่ะ
จะได้
พักรายคืนพัก
เอาเขตสองมาประชุมกันบ้างนะท่านประธาน
จัดหอประชุม
<laughs> ฮะจะมากันไหม
เขตคุณภาพ
ได้เลย
มันเห็นกระจังหน้าเรา ยื่นมือออกไปนิด ครับเขาที่ลูกเขาที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้แถวนี้เขาจะเรียกว่าเขาหวายนะครับเขาหวาย ซึ่งก็จะเป็นภูเขาที่ซับซ้อนซึ่ง อยู่ในเขตของอำเภอตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบ เนี่ยเห็นฝาหลังคาสีเขียวๆรีสอร์ทเห็นป่ะ
ไหน
ขวามือ
อ๋อนี่เหรออ๋อถึงแล้วเหรอ
ใกล้ๆ
เอ๊ะแล้วมันอยู่ป่าสงวนหรือเปล่าแล้วเขาห้ามไหม
อยู่ในเขตชลประทานครับตอนนี้เรากำลังวิ่งรถอยู่บนสันเขื่อน
เรื่องขออนุญาต
เขตป่าเสื่อมโทรมแล้ว
สียัดนะครับ
โอ้
แล้วก็
ไม่ห้ามเนาะ
กำลังจะมุ่งหน้าไปที่สอนไลโฮมสเตย์นะครับ
อ๋อสอนลาย
โฮมสเตย์ตรงนี้ก็จะเป็นที่ต้อนรับคณะที่ต้องการจัดประชุมหรือมาพักผ่อน
เราแกล้งมาถามเขานะ
ทานอาหารที่ปรุงจาก น้ำสัตว์น้ำที่อยู่ในเขื่อนสียัดปกติก็จะเป็นกุ้งนะฮะกุ้ง คลองน้ำจืดปลา น้ำจืดนะเป็นตัวโตๆแล้วปรุง
พวกกินมังสวิรัติก็อดดิ
อย่างสดๆแต่
เอ๊ะ
ช่วงนี้เป็นฤดูแล้งนะครับฤดูแล้งนี่ก็
เอาไปลงแพไม่มีอะไร
แล้วก็ ช่วงที่ปลากำลังจะเริ่มวางไข่ก็จะมีการหวงห้ามกันนิดนึงว่า ก็ถนอมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาไว้เผื่อว่าให้ขยายพันธุ์ แต่ว่า ก็อย่างว่าปลาที่กำลังที่เป็นที่ ไม่ชอบใจของชาวพื้นบ้านท่าตะเกียบตอนนี้คือปลาชะโด